ส่วนที่จังหวัดขอนแก่นนะครับหลังจากที่กลุ่ม Watchdog Thailand นะครับก็เข้าไปแจ้งความกับตำรวจนะครับว่ามีพระสงฆ์รูปหนึ่งนะครับนำสุนัขนะครับมา ลากรถเพื่อออกบิณฑบาตนะครับล่าสุดเองนะครับทางตำรวจเองก็เข้าไปจับกุมพระสงฆ์รูปนี้นะครับเพราะว่าถือเป็นการทารุณสัตว์ครับ
ใช่ค่ะ มีการคาดโทษด้วยนะคะว่าถ้าทำผิดซ้ำพร้อมจะจับสึกทันทีค่ะ เมื่อวานนี้นะคะทางรองผู้กำกับการสอบสวนสภ.พลพลตำรวจเอกจันทโรภาสไทยลา พร้อมกับตำรวจในพื้นที่นะคะ ก็ไปควบคุมตัวพระหนูที ขณะที่เดินบิณฑบาตและก็เรี่ยไรที่บริเวณบขสเมืองพลจังหวัดขอนแก่น เพราะว่าได้รับการประสานงานมาจากกลุ่ม Watchdog ว่าพระหนูทีหรือว่านายหนูทีทินราช เป็นชาวตำบลหนองบังจังหวัดอุดรธานีนำสุนัขชื่อน้อยมาเป็นเครื่องมือเพื่อให้คนสงสารนะคะ ก็เลยมีคนมาบิณฑบาตและก็ไปเรี่ยไรทรัพย์สิน โดยใช้วิธีขับรถตู้เอง จอดรถตู้ไว้ห่างจากจุดที่เดินไปบิณฑบาตในเขตตลาดมากกว่า สาม กิโลค่ะ ระยะทางไปกลับนี่ประมาณ หก กิโลทำให้เกิดอาการเท้าเจ็บเท้าระบม นี่เป็นการทรมานสุนัขอย่างมากทีเดียวนะคะทางกลุ่ม
ครับ
Watchdog เขาชี้แจงมาแบบนี้ โดยขณะเข้าจับกุมค่ะ พระหนูทีกำลังนำรถเข็นลากจูง สวมไว้ที่ตัวเจ้าน้อยสุนัขแสนรู้ แล้วก็ยังมีสายเอ็นอีกเส้นเอาไว้จูงด้วย พอถึงบริเวณบขสนะคะตำรวจแสดงตัว แต่ก็มีการปะทะคารมขัดขืนกันเล็กน้อย เนื่องจากพระหนูทีไม่ยอมรับว่าเป็นการทำทารุณกรรมสัตว์ แต่ว่าสุดท้ายนี่ถูกควบคุมตัวไปที่สภ.พลนะคะ
ครับแล้วก็มีการไกล่เกลี่ยกันนะครับก็ได้ข้อตกลงออกมาร่วมกันนะครับว่าจะไม่นำสัตว์ไม่ว่าจะเป็นสุนัขนะครับแมวลิงหรือว่าสัตว์ชนิดอื่นๆเนี่ยมาใช้หาผลประโยชน์คือถ้าทำอีกเนี่ยต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายถูกจับสึกทันทีนะครับคือเจ้าน้อยเองก็มีอายุประมาณสักขวบครึ่งแล้วนะครับคือพระดุทีก็บอกว่ามีคนเอามาให้ส่วนกลุ่ม Watchdog เองนะครับก็บอกว่าเดี๋ยวต้องเอาเจ้าน้อยเนี่ยมาดูแลก่อนนะครับแล้วก็ตามหาเจ้าของแต่ถ้าไม่มีคนแสดงตัวเป็นเจ้าของนะครับก็จะหาบ้านที่ปลอดภัยให้กับเจ้าน้อยนะครับอันนี้ก็เป็นภาพของเจ้าน้อยนะครับที่ถูกพระหนูทีเนี่ยนำมาลากรถนะครับแล้วก็นำไปออกบิณฑบาตนะครับคือสำหรับพระหนูทีเองก็เคยมีประวัตินะครับนำสุนัขนะครับก็คือเจ้าสมหวัง
ค่ะ
เป็นสุนัขพันธุ์โกลเด้นนะครับออกมาลากจูงแล้วก็เข็นออกบิณฑบาตนะครับเหมือนกับเจ้าน้อยเลยคือก่อนหน้านี้ก็ถูกเจ้าหน้าที่ดำเนินคดีไปแล้วด้วยนะครับแต่ก็ยังมากระทำผิดแบบเดิมอีกนะครับทางกลุ่ม Watchdog เนี่ยก็บอกว่าตรวจสอบพฤติกรรมมานานนับสัปดาห์แล้วนะครับแล้วก็พบว่าเป็นพระหนูทีที่เคยก่อเหตุจริงๆด้วยครับ
ค่ะ ส่วนเจ้าน้อยสุนัขแสนรู้ตอนนี้ตำรวจก็แยกตัวออกมานะคะ คือไม่ได้ไปให้อยู่กับทางพระหนูทีอีกนะคะรอผู้ที่เป็นเจ้าของตัวจริงมาประกาศตามหา หรือว่าถ้าหาไม่เจอนี่คงจะไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัย